สวัสดีจ้าก็เดี๋ยววันนี้เนาะเดี๋ยวจะทำไกด์สำหรับ Abyss ชั้นเจ็ด ว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้สามดาวแล้วกันเนาะก็ในชั้นเจ็ดเนาะมันจะมีพวกอ่าตำรวจอวกาศปาตุยพวกเนี้ยเนาะ ก็ หลักๆเนี่ยตัวที่มีปัญหาสำหรับห้องแรกห้องแรกเนี่ยห้องห้องแรกทำสามดาวเนี่ยยากสุดแหละเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะ ก็ อ่าเนื่องจากว่ามันมีน้ำเนาะเราต้องการ burst ให้เร็วไปที่สุดก่อนที่มันจะเปิดเกาะเพราะว่า ตัวไฟฟ้าเนี่ยมันเอาไว้เปิดเอาไว้พังเกาะของตัวน้ำแต่ว่ามันพังค่อนข้างช้า เพราะฉะนั้นเราจะ burst ให้มันให้ตายก่อนตัวแรก แต่ตัวตัวไฟฟ้ากับตัวน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปข้ามอีกทีก็ได้ ส่วน ด้านล่างด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากก็ สำหรับด้านล่างเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนาะ ฆ่าให้ตัวลมก่อนเพราะว่าตัวลมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยเวลามันล้มอ่ะมันจะทำให้มันจะมี skill ทำให้ลุกขึ้นมาทันทีแล้วก็เปิดโล่เลย โอเคมาที่ชั้นสอง ชั้นสองสำหรับด้านบน ฆ่าตัวไหนก่อน ถ้าชั้นแรกไม่ได้ถ้าห้องถ้าชั้นถ้าข้างบนเนี่ยไม่ได้มีตัวดินหรือตัวดาบใหญ่ ให้ฆ่าตัวนี้ก่อน นะให้ฆ่าตัวดินก่อน แล้วก็ค่อยมาฆ่าสองตัวนี้เหมือนเดิมส่วนครึ่งล่าง ครึ่งล่างก็เหมือนเดิมฆ่าตัวล้มก่อนแล้วค่อยมาฆ่าสองตัวนี้เพราะว่าครึ่งล่างเนี่ย คงจะมีอย่างก็จะมีตัวดินสักตัวแหละเออมาตีตัวนี้เนาะโอเค ห้องสามห้องสามไม่มีอะไรมากก็ อ่าเนื่องจากห้องบนน่าจะมีตัวน้ำแข็ง แต่ว่าห้องล่างจะไม่เราจะไม่มีตัวน้ำแข็งเพราะว่าตอนนี้เกมมันแจกตัวน้ำแข็งมาแค่ตัวเดียวก็คือเกียะเพราะฉะนั้น ไอตัว ปาตุยน้ำไฟฟ้าเนี่ยเราจะระเบิดเกาะ มันไม่ได้เพราะฉะนั้น ครึ่งล่างเราจะต้องฆ่าตัวนี้ก่อนก่อนที่จะเปิดเกาะ เนาะโอเค พยายามทำ damage ให้ใส่ตัวนี้ให้มากที่สุดก่อนที่มันจะเปิดเกาะยังไงก็เปิดอย่างนั้นมันก็ต้องเปิดไปแล้วโอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาลุยกันดีกว่าเนาะส่วนตัวที่จัดไว้อ่า ที่บนจะต้องการเราต้องการ burst ให้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นจะมี ฟิต แล้วก็ธาตุน้ำตัวอะไรก็ได้ซึ่งในที่นี้ผมขอเลือกอ่าในส่วนของ อ่า ซี คิว เนาะแล้วก็ Ember ในการละลายก่อนตัวน้ำแข็ง ตัวนึงก็เกยะอ่าเอาไว้ แช่แข็งเนาะโอเค ส่วนครึ่งล่างครึ่งล่างจะเป็น อ่าตัวเอกลูมิเน่ซาธาตุดิน แล้วก็อ่าไฟต้องการเอามาละลายน้ำแข็ง แล้วก็น้ำซึ่งต้องการเอามา อ่าละลายนะเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อืม อันเนี้ยเลือกได้สองตัวคือ อีกอีกตัวหนึ่งคือฟรีเนาะแต่ตามจริง อาจจะตามจริงจะเป็นตัวไหนก็ได้เนาะอ่าเป็น เอานี่ดีกว่า จะได้โบนัสของอ่าหินสองตัว โอเค ก็จะเล่นแบบตี้แบบนี้เนาะโอเคไปเลยแล้วกัน ก็หลักๆเนี่ยมันจะเป็น carry หนึ่งตัวที่เหลือเป็น sup สาม นอกสำหรับช่วงแรกๆเกมเพราะว่าเราปั้นได้ไม่ได้ตัวหรอก โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่า ถ้าชั้นแรก buff อันนี้ไม่แย่ เพราะว่าเพิ่มความเสียหายทาง skill ธาตุก็คือกด skill แล้วแรงขึ้นเนาะ โอเค เปิด ปึ๊บ เราจะเข้าตัวนี้ก่อน
こいつはどうだ？
เนี่ยประมาณนี้มันจะประมาณนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็ค่อยๆนุ่นๆมาไปก่อนเดี๋ยวจะเปิดก่อนละ ตอนนี้โยน ตุ๊กตาแล้วก็ ยิง ประมาณสองนัด แต่ตรงนี้เราต้องปั๊ม ulti คินคิวคินคิวด้วย
すまんすまん。
断罪の名において。
これ。
ตัวนี้เลือกได้จะยิงตัวไหนก่อน
黒き翼よ、昼夜を切り裂き、もう逃げ道は
นี่ก็ยิงไปเลย อ่ะ ไม่ล้มแฮะ มันจะมีบางจังหวะเนาะที่มันเบิร์นไม่หมด
おとなしくしやがれ。
โอเค อันนี้เดี๋ยวรอ เคยะ เคยะจะละลายเกาะเราใช้ น้ำแข็งสองครั้งเนาะ ถึงจะละถึงจะเกาะจะหาย โอเค ต่อไป ครึ่งล่าง ที่ครึ่งล่างอย่างที่เรารู้เนาะ เมื่อกี้เราจะเล็งตัว ลมก่อน เพราะตัวลม อ่า นี้ไม่มี งั้นก็เล็งตัวนี้ก่อน ในช่วงที่มันเปิดเกาะ เรา เราก็ให้แพนด้ามันละลายเกาะไปก่อน ตอนนี้ก็มาตีตัวนี้ก่อน อ่ะ ลูกกวางก็เปิดเกาะเลย โอเค เปิด ปึ๊บ ได้แท็ก เหมือนเดิมก็ได้ จะมาตีตัวนี้เลยก็ได้
綺麗にしませんと。バーバラよっ。
อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเนาะ มันจะขึ้นบน ซึ่งถ้ามันขึ้นบนเราทำอะไรไม่ได้ละ ส่วนตัวลมเวลามันดูดให้พยายามใจเย็นหน่อย เพราะว่า เราทำอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วแหละช่วงนี้ อ่ะ ทันหรือเปล่าเนี่ย
震えよ。
อ่ามันบัฟเกาะ
沸騰したよ。よいしょ。
ทันได้อีกทีนึง โอเค โอเค ทัน อ่ะตามจริงมันควรจะไวกว่านี้เนาะ อันนี้มีผิดแผนนิดหน่อยแต่ก็ทันอยู่ อ่า ชั้นนี้แหละ มันเป็นชั้นที่มีปัญหาที่สุดแล้ว ชั้นต่อไปก็ไม่ยากละ โอเค ก็ ถ้าคิดว่าตี้อื่นน่าจะดีกว่าเราเนาะ เพราะว่าตี้เนี้ยตี้สองมันค่อนข้างจะ ดี พี เอส ช้าไปหน่อย โอเค เห็นใน buff ของชั้นสองห้องสอง ถ้าไม่ตายก็ไม่แย่ แต่อันสองก็ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องการ damage เนาะ ulti ก็ไม่เป็นไร ในชั้นสองมันจะยังมีน้ำอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมน่าเป็นน้ำ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ เราต้องฆ่าตัวนั้นก่อนหรือเปล่า ใช่ต้องฆ่าตัวนี้ก่อน
姿を見せよ。
ใครเฟซบุ๊กมาอะไรเนี่ย
こいつはどうだ？
นี่มันเป็นตัวน้ำแข็ง โอเค ไม่เปิดเกาะใช่ไหม
は
ไม่เปิดเกาะฉันตายนะ โอเค เหมือนเดิม เราจะเอาตัว เราต้องเอาตัวนี้ก่อน
夜の厳厳。
おとなしくしや。
อ่ะ แข็ง
この瞬間、お前。
เอาตัวไฟฟ้าก่อนก็ได้
散財の名において。は
おとなしくしやがれ。
อ่ะแข็ง <laughs> เออเออเออโอเค
雨のような矢を。
แต่ชั้นนี้มันนั่นแหละ อย่างที่รู้แหละว่ามันง่าย ไม่ค่อยมีอะไร ง่ายกว่าชั้นแรกอีก
は
ในยินปกติได้เลย ก็เวลาผ่านสามดาวเนาะ มันให้หกนาทีครึ่ง ซึ่งก็เยอะกว่าชั้นที่แล้ว โอเค ห้องที่แล้วสิ อ่า ห้องอันนี้เราต้องเล็งตัวอะไรก็ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวไฟกับตัวดิน เล็งตัวดินแล้วกัน
熱々でしょ。
มันอาจจะดูแรงแปลกๆเนาะ แต่มันมาจากบัฟธาตุแล้วเนาะ เวลาติด แล้วก็ชั้นเนี้ยเวลาติดคีย์มันจะแรงมากๆ บวกอีก ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะดูแรง มันจะดูแรงแปลกๆ เนี่ยนี่เล่นจับใจเย็นได้เลยอะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบ ใครมันเฟซบุ๊กอะไรมาเนี่ย <laughs> เอ่อ อันนี้ฆ่าตัวลมก่อน ถ้าตัวลมตายก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย โอเค มันเปิดอันนี้ละ อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร
メイドの礼儀に気をつけます。
จะติดอยู่ละ ก็เอาตัวดินเนาะ ตีตัวนี้ แตะ อ่ะ หายไปไหน มันจะชอบหนีอย่างนี้เนาะ อันนี้
バーバラ、みんなを守るからね。
ไปไหน
いや、ふ、震えよ。
เห็นไหมชั้นนี้ง่ายกว่าชั้นห้องที่แล้วเยอะมาก ต่อไปก็ห้องสาม ห้องสาม ก็ง่ายกว่าห้องสอง เออมันมันเป็นอย่างนี้จริงคือ มันจะง่ายลงเรื่อยๆอะเนาะ อ่ะเพราะกระแสของธาตุตัวละครก็จะแรงขึ้นอีก วับรอบนี้มันเน้น spam skill แฮะ ก็เดี๋ยว อ่ะ เจอตัวอะไร จำไม่ได้ละ อ่า เอาตัวลมก่อน อันนั้นมันน้ำหรืออะไร อ๋อ น้ำ
黒き翼よ、昼夜を切り。
ไม่เอา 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 ไม่บับ โอเคยะ
こいつはどうだ。
ละลายเกาะก่อน รอ เปิดนี่แล้วกันมันดันห้องซ้ายละ
風邪ひくなよ。
ทำเวลา ทำเวลา อันนี้จะเจ็ดนาทีครึ่ง ซึ่งเอาตามจริงเวลามันค่อนข้างจะรัดรัดกุมอยู่เนาะ แต่ว่า มันสามตัว มันเร็วอยู่แล้ว เจ็ด สามตัวไม่ได้มีห้าตัวเหมือนห้องที่แล้ว อันนี้ต้อง เราต้องเอาตัว ไฟฟ้าก่อน โอเค
沸騰したそれ任せてこれでま、はあ、元気出してよ。
งั้นก็นวดไปเลยแล้วกัน
師匠の技を食らい。
ผมว่าโหลดด้วยก็ดีเนาะ เพราะว่า พวก อ่า damage จากโบนัสพวกนี้ยังมีอยู่ มันจะเสียเวลาหน่อย นี่ไงนี่คือฆ่าไม่ทัน แต่ว่านั่นก็น่าจะได้อยู่แหละ อะไรเนี่ย อยู่ก็วิ่งเข้ามาต่อย ฆ่าตัวนี้ตายก็จบละ โอเค เดี๋ยวอีกนาทีกว่าเนี่ย เราไล่ก่อนตัวนี้ก่อน เรายังไม่ได้มาสนตัวนั้น
元気出してよ。メイドの礼儀に気をつけます。
ตามจริงก่อนหน้านี้คือเข้าใจลืมไปลืมลืมไปว่าด่านเนี้ย ไอ้ชั้นเนี้ยมันไม่ได้อ่า แรงตามอันติเนาะ อันนั้นมันชั้นหก อันนี้มันคือคิดจะแรงขึ้น โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับชั้นเจ็ดเนาะ มันค่อนข้างจะ ในแรกอาจจะยากหน่อย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้สู้กับพวกนี้เนาะ ก็ พอเข้าใจแล้วพอสู้ได้แต่ว่า เดี๋ยวในอนาคตมันก็จัด formation มาให้เจอยากๆกว่านี้แหละเนาะ สามตัวมันมันยากอยู่แหละ แต่ ถ้า burst ได้ทันสักตัวหนึ่งก็ถือว่าจะง่ายลงมาเยอะละ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ โอเค งั้นก็จบคลิปดีกว่า